ใช้ AI Facebook แปลภาษาแบบเรียลไทม์พูดปุ๊บแปลปั๊บทำตามนี้เลยครับ ผม X ธีระวัฒน์ครับ มาที่ลิงก์นี้นะครับ seamless.metademolab.com ครับ คลิกเข้าไปครับ กด Start Demo เลยครับผม แล้วก็พูดสิ่งที่คุณต้องการจะแปลลงไปนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ กด Start Recording ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ ก็กด stop นะครับ แล้วก็เราอยากจะแปลเป็นภาษาอะไรเนี่ย เราจิ้มเลยครับ เช่น อังกฤษ จีนนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นไหนลองดูครับ กด translate ครับ นี่มันขึ้นเป็นภาษาไทยว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้าแปลเป็นเทคภาษาอังกฤษเนี่ยจะพูดว่าอย่างนี้นะครับ ไหนลองกดให้มันพูดซิตรงนี้ครับ
How much is this one?
เออ ใช้ได้แฮะ
How much is this one?
แล้วถ้าเป็นภาษาจีนล่ะ
少？油价格多少？
โอเค ก็จะพูดแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าถูกไหมนะ ผมไม่ได้เป็นภาษาจีนนะครับ ภาษาญี่ปุ่นครับ
くらい値段。これどれくらい値段。
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ก็คือระบบแปลภาษาแบบเรียลไทม์ของ Facebook ที่เขาคิดขึ้นมาให้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ครับ หากใครดูคลิปแล้วชอบ อยากเรียนคอร์ส Facebook TikTok Shopee สำหรับมือใหม่ แบบส่วนตัวกับผม ก็สอบถามรายละเอียดได้เลยครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ